ต่อไปแก้วค่ะ เสียงเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือน เก็บที่เคาะค่ะ ต่อไปขวดโฟมกับขวดเมล็ดข้าวค่ะ ขวดโฟมอยู่ไหนเอ่ย เมล็ดข้าวเขย่าขวดโฟมก่อนค่ะ ขวดเมล็ดข้าวค่ะ อันไหนดังกว่ากันคะ อันนั้นคืออันไหนคะ อันนั้นคืออะไรเอ่ย
เมล็ดข้าว
เมล็ดข้าว และอะไรที่เบากว่ากันคะ
เมล็ดโฟม
เมล็ดโฟมหรือเม็ดโฟมนะคะ ต่อไปเมล็ดข้าวกับน้ำค่ะ
ตลกว่ะ
เขย่าขวดน้ำค่ะ เขย่าขวดเมล็ดข้าวค่ะ อันไหนดังกว่ากันคะ
ขวดเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวดังกว่า
เมล็ดข้าวดังกว่าขวดน้ำ เก็บค่ะ ต่อไปค่ะ ปฏิบัติค่ะ เขย่าแรงๆเลย ว้าว อีกครั้งค่ะ อันไหนดังกว่ากันคะ เสียงไหนดังกว่ากันเร็ว เขย่าใหม่ อันไหนดังกว่ากันคะ อันนี้คืออันไหนคะ ไม้อะไร ไม้หนีบ ไม้หนีบที่เป็นไม้ดังกว่า ตัวหนีบที่เป็นโลหะ เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ เชิญค่ะ มานั่งลูก